น้อมกราบหลวงปู่สมณะโพธิลักษณ์ด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบท่านสมณะรสิกมาศด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง และเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้กบขอโอกาสส่งการบ้านรายงานสภาวะที่เข้าค่ายค่ะ เข้าค่ายที่สีมาอโศกค่ะ ก็มื้อเดียวนั้นปรากฏว่าทำไม่ได้เลยค่ะ วันแรกสองมื้อ แล้วก็วันที่สองสามมื้อค่ะ ก็มันสู้ไม่ได้ตรงที่มันไปเห็นแซนด์วิชกับแซนด์วิชกับซาลาเปาเจมันยังดูดมากอยู่ค่ะ ก็เลยกินให้ก็เลยกินไปแล้วก็ทุกอย่างชัดมากเลยค่ะ กินไปแล้วเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยกินข้าวไปเท่าไหร่ยังไง กินผักไปอีกยังไงก็ยังเหนื่อย หายใจไม่อิ่มค่ะ ก็เลยพอวันเมื่อวานนี้วันกลับก็เลยไม่กล้ากินอีกค่ะ ซาลาเปา ก็ให้แต่คนอื่นกินค่ะ แล้วก็แพ้ในเรื่องอาหาร แต่ว่าเรื่องที่ได้รุ่นพี่ให้มอบหมายงานอันนั้นทำได้ค่ะ มีความยินดีมากเลยค่ะ ยินดีน้อมรับ ก็รุ่นพี่ก็ให้ไปแชร์สภาพให้ไปแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ให้ไปช่วยเม็ดที่เจ็ดนะคะ วันแรกช่วยเม็ดที่เจ็ดอาหารค่ะ ก็ขึ้นไปเสริมช่วยรุ่นพี่ตอนท้ายค่ะ ก็มีความยินดีเบิกบานก็ไม่เคอะเขินอะไรค่ะ เป็นธรรมชาติ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมือนไปคุยกัน เหมือนมันอบอุ่น เป็นบรรยากาศพี่น้อง เหมือนตั้งวงคุยกันกินข้าวแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็ไปแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองใช้ยาเก้าเม็ดก็เลยได้ได้ดั่งใจได้สมใจที่ว่าตั้งใจอยากแชร์เม็ดที่แปดค่ะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ป่วยอะไรมา ก็เลยเอา เอา เอาไปเล่าว่าตัวเองฝึกกับเม็ดที่แปดกับโรงเรียนของหนูมีความประทับใจยังไง แล้วก็ครูสอนว่าให้สู้กิเลสยังไงแบบไหนค่ะ พี่น้องก็นั่งฟังไป อย่างพี่น้องก็นั่งฟังด้วยความชอบอกชอบใจกันค่ะ แต่ก็มี มี มี มีติ่งนิดนึงตรงที่ว่า มันสุขใจถ้ามันได้สรุปตอนท้ายค่ะ พอดีเวลามันหมดค่ะ แล้วก็มันถูกใจตอนที่ว่า มันเสียดายไม่ได้สรุปตอนท้าย พอพูดจบก็ พิธีกรท่านก็สรุปให้ว่าอันนี้เป็นเม็ดที่แปดแล้วก็ แล้วก็รีบจัดกิจกรรมอื่นต่อนะคะ ก็ ส่งการบ้านครูรูปประมาณนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบสาธุค่ะ
อ้าว สาธุดีมาก ดีมาก เวลาขวัญขึ้นเวทีเนี่ย ขวัญรู้แล้วว่าขวัญจะเอาอะไรให้กับผู้ฟัง เวลาขวัญไปแชร์ประสบการณ์เนี่ย ขวัญดูเป้านะว่าขวัญจะไปเป้าไหน ถ้าเป้าผู้ฟังในค่าย ขวัญก็จะพา ปฏิบัติ ตั้งแต่เลิกลดละเลิกเนื้อสัตว์ จนมาถึงล้างกิเลส แต่สรุป พยายามสรุปให้ ให้ให้คู่กันระหว่างปฏิบัติเหตุการณ์กับลดกิเลสคู่ ดีพี่กบทำดี แต่ให้ไปฝึกฝึกย่อความ เออพี่กบเนี่ย ย่อความไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันมันมันยังเนื้อความดีแล้ว แต่ฝึกย่อความเข้ามา ถ้าเรามีเวลาเราต้องประมาณ สมมุติเราได้เวลาสิบนาที เราต้องสังวรศีลก่อน ว่าเราจะพูดภายในสิบนาที อ่า มันต้องมีสังวรศีลด้วยนะ เวลาขึ้นเวทีอ่ะ เออ ถ้าไม่สังวรศีลก็แล้วเลย สติและปัญญามันจะไม่จับ มันจะไปแต่เนื้อความ เออ แต่ถ้าเราสังวรศีลปุ๊บ โอเค ได้เวลาสิบนาที เราจะสำรวมในการพูด เนี่ย ทุกครั้งเวลาเราขึ้นเวที เราจะต้องเอาศีลขึ้นไปด้วย นะ เราจะได้ประมาณถูกว่า สมมุติว่าเราบอกเพื่อนไว้ก็ได้ ถ้าอีกสองนาทีหรือสามนาทีบอกเรานะ เราจะได้ล่อน เราจะได้ล่อนลง เพราะเราสังวรศีลไปแล้วว่าเราจะไม่เกินเวลา ถ้าหมู่กำหนดไว้คนละสิบนาที ประมาณนี้ ไม่ใช่พูดไปเรื่อยไปเรื่อยกี่นาทีแล้วยังไม่ดูของตัวเอง ต้องเอาศีลขึ้นไปด้วย ทุกครั้งพวกเราเนี่ย ทุกครั้งเวลาขึ้นเวทีให้พาศีล สังวรศีลก่อนขึ้นเวทีเสมอ แล้วตั้งจิตถึงพระเจ้าพระโพธิสัตว์ว่าเราจะ เราจะแสดงธรรมให้เกิดประโยชน์ที่สุดทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น พอเราสังวรศีลปัญญาจะมา พอปัญญาจะมาเรารู้แล้วว่าเราจะพูดอะไร พูดอะไรแล้วเราจะกะประมาณไหนในในในสิบนาทีนั้น แต่ถ้าไม่สังวรศีลปัญญาไม่มา มันจะกว้างไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยมันจะตกไม่ลง ทุกครั้งที่ขวัญขึ้นเวทีขวัญจะสังวรศีลเสมอนะ ขวัญจะไม่ได้ขึ้นไป เฉยๆได้ๆขึ้นไปด้วยอยากพูดก็พูดไม่นะ ขวัญเอาศีลไปด้วย มีตัวกำกับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เออพวกเราทุกคนเนี่ยฝากไว้ แต่พี่ถ้าพี่น้องจิตอาสาให้เราไปแชร์ประสบการณ์ไปเลย แชร์เวลาเราทำเม็ดหนึ่งถึงเจ็ดแล้วเราใช้เม็ดแปดเม็ดเก้าคู่ยังไงแล้วเราลดกิเลสที่ไหน เออเรามารู้จักศีล ยังไงกับใครพูดไปเลยกับโรงเรียนของหนูพูดไปเลย เขาจะได้สนใจถ้าพี่น้องอยากฟังหรือติดตาม สามารถติดตามช่องทางนี้ช่องทางนี้พูดไปเลยไม่มีปัญหา เขาก็จะมันจะคัดคนที่เขาสนใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราจะได้คนสนใจจริงๆขึ้นมาเพราะเขาทุกข์มากๆมันจะคัดเขาขึ้นมาหาก็เหมือนพี่กบอินเตอร์แกติดตามมาหลายเดือนเหมือนป้าลีอย่างเงี้ย จะคัดเขาขึ้นมา ไม่เสียหายเล่าไปเลย ส่วนตัวกินซาลาเปา สุขใจถ้าได้กินซาลาเปากินไปกี่ลูก
กินไปแค่สองลูกค่ะ
ไส้อะไรอ่ะ
ไส้ผักรวมมีหน่อไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ไส้ถั่วแดงค่ะ
ทำไมในค่ายมีซาลาเปาด้วยเหรออ๋อในสีมาใช่ไหม
ค่ะ จะมีพี่น้องทำขายประจำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคเราจะได้รู้ไง ถ้ามันอยากปุ๊บ แล้วเราพลากก็ไม่ได้ เราก็ฝ่าไปกิน พอฝ่าไปกินปุ๊บ เรากินด้วยความ ตั้งใจกิน พอเราตั้งใจกินไม่ใช่ตั้งใจกินให้ติดนะ ตั้งใจกินเพื่อเรียนรู้ว่ามันอร่อยตรงไหน อย่างที่กิเลสคิดว่ามันอร่อย พอกินไปอร่อยคำที่หนึ่งอร่อยไหมคำที่สองอร่อยไหมคำที่สามเป็นไง คำที่สี่ห้าหกจนลูกที่สองหมด อร่อยตรงไหน มันจะร้อนร้อนในปาก กินของพวกนี้ถ้าเคี้ยวบ่อยๆนานๆเข้ามันจะร้อนๆในปากเพราะมันมีทั้งพริกไทย มันมีทั้งของร้อนอยู่ในนั้น มันจะร้อนๆในปาก นานๆเข้ามันจะร้อนทั้งตัวพอร้อนทั้งตัวมันจะรู้มันจะเกร็งถูกเอาออกมันจะปวด เราก็สังเกตเอาว่า มันสุขตรงที่ปวดสุขตรงที่ร้อนหรือสุขตรงที่ที่ตรงไหนหรอ เราก็ได้สอนกิเลสต่อ เออพอกินเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยมีแรง พอไม่ค่อยมีแรงเราก็สอนมันต่อว่าเออสุขตรงที่ไม่มีแรงใช่ไหมไอ้รสที่กินหายไปแล้ว เหลือแต่รสทุกข์ สุขตรงนี้ใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าไม่รู้เป็นกำลังท่านไม่ได้ตรัสสักหน่อยว่าซาลาเปาเป็นกำลัง ถูกไหม
ถูกค่ะ
เออ เราก็ได้สอนมันต่อ มันก็จะได้มีปัญญามันก็จะได้มีเขาเรียกว่ามันจะได้เกิดความหิริโอตตัปปะขึ้นมา แม้มันพลาดไปเสพ แต่เราอย่าให้เสพ เปล่า จง จงกินด้วยปัญญา กินด้วยใจที่รู้ค่าเราจะฆ่าอะไร ถ้าเราจะฆ่ากิเลสเราจะรู้ค่าของพุทธะ แล้วเราจะสอนกิเลสในขณะกินและหลังกิน ก่อนกินขณะกินและหลังกินเราจะสอนกิเลสทุกแมตช์ แม้ว่า เราจะพลาดไปกินแล้วก็ตามที เราจะสอนตั้งแต่ก่อนกินขณะกินและหลังกิน ถ้าเราสอนมันอย่างนี้ได้ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ กิเลสจะกลัว เพราะมันจะมีปัญญาจากที่เราสอน กิเลสจะต้องได้ปัญญาจากเราเท่านั้น เราไม่ใช่จู่ๆให้มันรู้เองนะกิเลสอ่ะ มันทุกข์ก็จริงอ่ะ แต่มันไม่ได้รู้เองนะถ้าเราถ้าไม่มีพุทธะไปคอยสอนมัน บางคนยอมกิน แม้ตายก็ยอม รู้ว่าทุกข์นะ รู้ว่ากินแล้วป่วย แม้ตายก็ยอม มีไหมแบบนี้มีไหม
มีค่ะ
เออ เหมือนยกตัวอย่างอ่ะขอกรณียกตัวอย่างพี่ชายขวัญกันละกัน เขาไม่ยอมกินแบบนี้เขาบอกว่าแม้เขาจะตายที่อายุเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เห็นไหม กิเลสมันไม่ยอมนะ
ค่ะ
เพราะมันมันไม่ได้ฝึกลดความอร่อยไว้มันติด จนยอมตายมันก็ยอม นั่นคือลักษณะของกิเลส เพราะมันไม่ได้ถูกการเติม การเติมพุทธะเข้าไปมันไม่ได้ถูกสั่งสมมาแบบนั้นแต่มันถูกสั่งสมว่าอร่อยอร่อยต้องกินให้ได้ต้องกินให้ได้อร่อยอร่อยอร่อย แม้ไตจะเสื่อมแม้ตับจะเสื่อม มันไม่สนใจเพราะมันสั่งสมความได้หนังใจจากการติดรสอร่อยมา เขาก็ไม่ยอม เนี่ย แต่พวกเราสะสมการเติมปัญญาให้ตัวเอง ทุกปุ๊บสอนปั๊บทุกปุ๊บสอนปั๊บสอนสอนไม่ทุกก็สอนทุกก็สอนไม่ทุกก็สอนสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราสั่งสมการเติมปัญญาให้เขา เขาจะจำ มันจะเกิดความหิริโอตตัปปะมันจะเกรงกลัวและละอายต่อต่อบาปบาปก็คือทุกข์ที่เราใส่เข้าไปนั่นแหละ ใจที่มันพาเราไปเสพ เสพเสร็จเกิดทุกข์กายทุกข์ใจอย่างไรนั่นแหละคือบาป มันจะละอายแล้วมันจะไม่กล้ากิน เดินก็จะพรากได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น นานๆสมมติพรากได้นานโอ้หิวสักที ก็ยอมทนทุกข์เพราะสู้ไม่ไหวก็ก็ทนทุกข์ใหม่ ก็ขึ้นมาอีกเข็ดไปอีกนานอีก จนเข็ดจนชัดขึ้นชัดขึ้นมันจึงจะเลิกได้ สำเร็จเพราะมันผ่านการสู้รบ ด้วยปัญญามา มันจึงจะปิดจ็อบได้ แสดงว่าปิดจ็อบยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็สู้ต่อแต่มันจะพรากได้นานขึ้นเพราะมันมีทุกข์ชัดขึ้น นะพี่กบนะ
ค่ะ
อ้าวสาธุ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณลูกค่ะกราบสาธุค่ะ
อ่าใครจะเติมอะไรไหมเชิญ ใครจะเติมอะไรพี่กบเชิญจ้ะ
ขอโอกาสค่ะครูรู้
จ้ะ
ค่ะกับคณะอาจารย์หมอเขียวค่ะ กับคารวะครูรู้เจริญธรรมพี่น้องค่ะขอขอเสริมกบนิดนึงนะคะเอ่อนุนุชก็เห็นเหมือนกันค่ะเห็นแซนด์วิชเหมือนกันพอดีมีพี่น้องอ่า เอ่อพี่น้อง เอ่อสัมมาสิกขานะคะที่ที่ศิษย์เก่าเอ่อก็ก็เอาเอามาขายประจำอยู่แล้วอะค่ะนุชก็เห็นแซนด์วิชนะคะแล้วก็เห็น เอ่อน้ำน้ำเย็นเหมือนกันนุชก็ชั่งใจอยู่แล้วก็เห็นข้าวโพดทอดด้วย นุชก็ชั่งใจเหมือนกันเหมือนน้องกบเลยแต่แต่ว่านุชผ่านตรง ตรงเรื่องแซนด์วิชค่ะก็ คิดว่ากินแล้วมันมันมันไม่ มันไม่จะไม่สบายตัวแล้วก็ ต้องการจะมีวินัยตัวเองด้วยค่ะแต่ก็ไปไปหลุดตรง ตรงข้าวโพดทอดที่พี่น้อง อ่าเอาเอามาจำหน่ายค่ะ <laughs> ก็ก็ก็หลุดตรงข้าวโพดทอดเหมือนกันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องกบนะคะ ค่ะก็ในในส่วนอะไรที่ที่พิษมันมันมากกว่านุ่นก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่เอาค่ะคือเราตระหนักอยู่ว่าค่ายสุขภาพเราจะต้องกินแบบในค่ายอะค่ะแต่ว่าบางทีมันก็มีอะไรที่มันล่อล่อตาเนาะก็ก็ก็หลุดเหมือนกันด้วยข้าวข้าวโพด ข้าวโพด ทอดนิดนึงค่ะ ค่ะค่ะก็เสริมประมาณให้กำลังใจน้องกบนะคะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่นุช ของกบ ไอ้ข้าวโพดทอดก็ได้ ได้กินอยู่ชิ้นเดียวมั้งค่ะ ซื้อมาด้วยความโลภกลัวว่าจะไม่ได้กินกลัวว่าไม่ทันพี่น้องที่ตักข้าวก่อนซื้อมาไว้ถุงหนึ่ง ก็ได้กินชิ้นหนึ่งแล้วที่เหลือก็ทิ้งค่ะ แล้วแบ่งอ๋อแบ่งแบ่ง แบ่งเตี่ยแบ่งแม่นีแบ่ง แต่ว่าพี่ตันไม่เอาพี่ตันได้แล้ว ค่ะก็เลยทิ้ง ก็ โอ้แล้วก็เห็น ตัวที่ความโลภของกิเลสเยอะมากเลยค่ะ มันกินอาหารไปเยอะแล้วมันก็ยังไปตักข้าวตัก กับข้าวอย่างเยอะสรุปว่ากินไม่หมดค่ะวันแรก วันที่สองก็เลยประมาณใหม่ตักน้อยลงก็กินหมดค่ะ วันแรกก็เลยพี่ตาลบอกครูรุบอกว่าไง กินไม่หมดทำไงตัดรอบเอาไปทำปุ๋ยค่ะก็เลยเอาไปทำปุ๋ยค่ะไปเท ค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
อ่าดีนะดีจัดค่ายบ่อยๆทุกเดือนไปเลยสีมาเหมือนพี่ตรังก็จัดบ่อยๆทุกเดือน มันเราจะเจริญพวกเราเองนั่นแหละจะเจริญ แล้วเราจะช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมสีมาอโศกได้ นะมันจะมีสีสัน เราก็จะเห็นกิเลสเราก็จะรู้ประมาณ เพราะพวกเราเนี่ยถ้าไม่ลดกิเลสมันจะรวมทีมไม่ค่อยได้ นะฮะ ต้องลดกิเลส เนี่ยอย่างในโรงเรียนของหนูก็มีพี่กบพี่ต้นตาลมีพี่นุช อย่างน้อยๆสามคนไม่ได้น้อยนะ สามคนที่เป็นเจนเดียวกันแล้วรวมกันเนี่ย มันจะเป็นพลังและเวลาประชุมหมู่เนี่ย มันจะสามารถถ่วงเพื่อนได้ แล้วเวลาปิดค่ายเราอย่าลืมคุยกันสามคน สมมุติว่า อ่าเรามีกิเลสตัวไหนตัวไหน เราสามารถคุยกันได้ถ้าคุยในหมู่ใหญ่ได้ก็ดี เออเราสารภาพเลยว่าสรุปกายสรุปใจท่านสมณะอยู่เรามีกิเลสตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเราทำไปเลย แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรก็มาสรุปสามคนมาสรุปในโรงเรียนของหนูก็ได้ มันจะเป็นพลังเหนี่ยวนำนะขวัญเนี่ยถ้าเขาให้สรุปกายสรุปใจขวัญพูดน่ะ นั่งอยู่เนี่ยขวัญก็พูดเรื่องกิเลส คนอื่นพูดเรื่องอะไรช่างช่างคนอื่น จะพูดเรื่องอะไรอะไรเรื่องฐานงานไม่เป็นไร แต่เราพูดเรื่องกิเลสเป็นหลักในขณะกระทบในฐานงานนั้น นะ อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือหน้าที่ของพวกเรา อ่ะให้กำลังใจทีมสีมาจ้ะสาธุ
ค่ะขอบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
คืน
จะน้องกบเมื่อวาน พี่ก็สู้กับกิเลสซาลาเปาเหมือนกันค่ะ มัน
ค่ะ
ไปตักข้าวมาเสร็จก็พี่น้องจิตอาสาก็ออมซาลาเปาร้อนๆมาแจกค่ะ พี่ก็ หยิบมาลูกหนึ่งแล้วกิเลสมันก็สั่งพี่ว่ากินเลยกินเลยซาลาเปาร้อนๆ แต่พี่ก็ไม่ยอมมันค่ะก็สู้มันบอกว่าถ้าจะกินก็ ไว้กินตอนหลังสุด มันก็ รู้สึกว่าความอยากมันก็ลดลงกับน้องกบมันได้กินตอนหลังสุดมันบอกว่าซาลาเปาไม่ร้อนแล้วแล้วมันก็กินอิ่มแล้ว <laughs> มันก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยอยากกินแบบนั้นน้องกบ สู้ไปด้วยกันจ้า
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับการบำเพ็ญด้วยจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับอากบด้วยนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปกินซาลาเปามาเหมือนกันค่ะมีคนซื้อมาฝากก็เลยกินไปเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโม อนุโมทนาสาธุกับน้องกบและทีมสีมาค่ะ น้องตาลพี่นุชด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะกบค่ะ
อนุโมทนากับน้องกบและพี่น้องนะคะ
ทุกค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะคุณลุแล้วก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ อนุโมทนากับน้องกบแล้วก็ทีมสีมานะคะในการบำเพ็ญค่ะแล้วก็ออนก็อยากจะเสริมตรงที่ว่าที่คุณรู้บอกว่าเวลาเรากินนี่อย่ากินแบบเสียของให้พิจารณาไปด้วย ออนอยากจะบอกกับพี่น้องว่าเวลาเรากินแบบพิจารณาไปด้วยนะคะคุณรู้มันไม่อร่อยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เสพแบบ กินแบบเหมือนคือเวลาเรากินอะไรเราเรากินแบบอยากกินอะเนาะมันมันจะเสพใช่ไหมคะแต่พอเรากินแบบมีสติแล้วพิจารณานะคะให้รู้ความจริงตามความเป็นจริงครับความอร่อยมันจะไม่มีค่ะคุณรู้
อืม
ค่ะก็ให้กำลังใจน้องกบค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กิเลสมันก็จะบ่น กูแค่กินซาลาเปาทำไมกูต้องสอนต้องสอนกูขนาดนี้วะเนี่ย เออมันก็จะบ่นไง เราสอนมันสิเราอย่าพลาดเราอย่าใช้ผัสสะเปลืองไหนๆเราก็ลงทุนทุกข์แล้วไง เราลงทุนไปกินแล้วทุกข์แล้วไง แล้วเรื่องอะไรเราจะให้อยู่เฉยๆเราก็ไม่ทุกข์เปล่าๆพระเจ้าบอกแล้วนี่เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เล่าให้มันฟังเลยว่ามันเป็นยังไงผลเป็นยังไงเหนี่ยวนำให้คนเป็นยังไง ว่าแค่ซาลาเปานี่เหรอ มันต้องมากขนาดนั้นมันจะบ่นนะบางทีอ่ะ มันจะบ่นให้เราฟังเราก็บอกเออก็ซาลาเปาไง โทษมันไม่ได้อยู่ที่ซาลาเปาอยู่ที่มึงเนี่ยกินมันนั่นแหละ มึงจะได้รู้ว่ามันทุกข์เหนี่ยวนำคนอื่นขนาดไหนที่สำคัญพอกินไปแล้ว กูเองก็ป่วย เนี่ยเนี่ย บางทีนะบางทีบ่นๆไปมันไม่อยากก็มี เออเราไม่ได้บ่นธรรมดานะเราให้ปัญญามัน กว่าจะได้กินเจ้าพระคุณเอ้ยมึงสอนกูขนาดนี้เลยเหรอบางทีอ่ะมันนี่คือการพลากก่อนจริงๆการสอนมันนั่นแหละคือการพลาก พลากกว่าจะได้กินถ้ามึงยังยอมรับว่ามึงจะกิน ก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยนะ <laughs> อ้าวสาธุอนุโมทนา
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุรุและพี่น้องทุกท่านค่ะบึ้มบึ้มแล้วค่ะไปต่อได้เลยค่ะกราบสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับน้องกบและทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนากับกบด้วยจ้า
ค่ะสาธุจ้า
พี่กิ๊ฟต่อไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขวัญจะไอ้นี่ พี่ขวัญจะไปวันพยาบาลพี่กิ๊ฟต่อไปเลยเชิญจ้ะ
อนุโมทนากับน้องกบด้วยนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้ะคิวไปได้เลย
อนุโมทนากับน้องกบด้วยค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนากับน้องกบนะคะ เราต้องสู้ด้วยกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่นุชค่ะสู้ค่ะ